ให้เราดูอ่ะ เรามั่นใจว่าทุเรียนดีแน่นอนแต่ว่า
อันนี้เราขายเป็นลูกเลยค่ะ
แต่น้องไม่บริการการแกะให้เราไม่สามารถรู้ได้เพราะว่าทุกอย่างมันอยู่ข้างใน
ก็แจ้งอยู่ว่าเป็นทุเรียนหล่นค่ะ
ก็แจ้งอยู่ไม่ได้ก็แจ้งอยู่ว่าไม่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 มีแกะค่ะ
ทุเรียนหล่นเขาไม่แกะกัน ถ้าจะเอาของสวยไปซื้อที่อื่นค่ะ
ไม่ได้ไม่ได้อย่างนั้นครับเราต้องแกะเราจะได้เห็นเนื้อสัมผัสก่อนว่าเป็นอย่างไรทุเรียนอ่ะ
เพราะว่าเป็นทุเรียนหล่นค่ะ
เราจะแจ้งลูกทุเรียนหล่นก็คือมันสุกที่สุกเต็มที่แล้ว
อืมเรารู้ว่าเรารู้ว่า แม่คุณเป็นแม่ค้าคุณบอกว่าทุเรียนหล่นลูกค้า
อ๋อก็ขายของแบบนี้
อืม
ขายไปตาสองร้อยพี่ก็เอาไปเลย
อืม ไม่เราไม่เอาเงินพี่สองร้อยเราคืนได้เงินแค่นี้เราทำบุญได้ค่ะ
เนี่ยเดียว
อ่าแล้วแต่แล้วแต่
พี่ นะ เราเราไม่เอาหรอกเงินแค่สองร้อยลูกค้ากินไม่ได้เราก็คืนแต่อันนี้เราขายทุเรียนกรณีขายแบบนี้
อืม เออ อืม
ขายทุเรียนแบบนี้เลยค่ะทุเรียนสุกนิ่มลูกค้าอ่ะดู
แล้วตอนนี้น้องตอนที่เราซื้อน้องแก่แล้วยัง
อ่ะ เราไม่มีการบริการแกะเพราะว่าเราขายทุเรียนสุกนิ่มอ่า
ใช่ ใช่แล้วตอนเนี้ย
ถ้าว่าลูกค้าซื้อไปไม่ดีอ่ะน้องน้องก็ต้อง
น้องน้องสามารถสามารถชี้แจงเราได้
แต่ถ้าทุอ่าลูกค้าจ๋าฟังนะแต่ถ้ากรณีลูกอ่าทุเรียนอ่ะเปรี้ยวเน่าเป็นน้ำแบบกินไม่ได้เละตรงเป๊ะอ่ะก็คือไม่เป็นไรเพราะว่า
ครับ
น้องให้ดูแต่แต่แต่ปูเนี้ยแค่เนี้ย
มันจำมันเปรี้ยว อันนี้มันซ้ำนะคะที่พี่เอามาค่ะพี่นี่
พี่
มัน
ที่เอามา
เนี่ย
พี่ซื้อเมื่อกี้เนี่ยแล้วก็เอามาเลยเอามาเปลี่ยนนี่บ้านอยู่ตรงนี้
มันก็ช้ำอยู่แล้วครับน้องทุเรียนอ่ะ
ทุเรียนสุกหล่นลูกค้ารู้อยู่ว่าแบบไหนอ่าอ่าอ่า
น้องก็บอกแล้วมันที่เอามาช้ำมันก็ช้ำมาตั้งแต่น้องเนี้ยถูกไหมล่ะ
อ๋ออันนั้นไม่รู้นะคะแต่ที่เอามานี่แบบนี้นะคะ
อ้าวแล้วน้องบอกทุเรียนหล่นทุเรียนหล่นมันก็ต้องช้ำดิ
มันซ้ำอยู่แล้วทุเรียนหล่นนะพี่
อ้าว
มันนิ่ม
แล้วน้องบอกว่าพี่เอามาช้ำแล้วมันก็ช้ำตั้งแต่น้องอ่ะ
มัน พี่ต้องซื้อทุเรียนตัดอย่างเดียวถ้าพี่จะเอาเนื้อแห้งนะน้องแนะนำโชว์ป้ายด้วยนะคะราคานี้กับทุเรียนแบบนี้นะ
ไม่ว่ากันน้องเราเข้าใจน้อง
อ่าอ่าพี่โชว์พี่จะถ่ายพี่ก็ถ่ายให้หมดนะ
น้องบอกเลยว่าทุเรียนหล่นทุเรียนหล่นเรา
นะคะ
ทุเรียนหล่นอ่ะถามว่าจริงแต่ว่าเขาเอาไปแล้วเขากินได้ไหม
เข้าใจ
แต่ทุเรียนหล่นที่เขากินไม่ได้คือเปรี้ยวค่ะพี่แต่แบบนี้ก็คือทุเรียนหล่น
นั้นมันเละนะมันกินไม่ได้
เละเพราะว่าเป็นทุเรียนหล่นค่ะ
อ่าไม่เป็นไรถ้างั้นลูกค้าเขาไม่เข้าใจว่าทุเรียนหล่นยังไงไม่เป็นไรไม่เป็นไรเราขายคนอื่นคนอื่นเข้าใจเข้าใจที่เราบอกว่าทุเรียนหล่นมันนิ่มไม่มันมันไม่แห้งเหมือนทุเรียนตัดถ้าทุเรียนตัดมันอย่างอีกอย่างหนึ่งไม่เป็นไรเราคืนเงินค่ะลูกไม่คืนเงิน
เอาตามนั้นครับเอาตามนั้นครับอ่าเอาตามนั้นเพื่อความสบายใจ
อ่ะเอาเอาเงินเลยไปค่ะ ถือว่าเราทำบุญนะคะ
เพื่อความสบายใจ
โซเชียล
คนอื่น
นะครับ
ก็มา
อ่าไม่เป็นไร
เพื่อความสบายใจนะครับ
ดูนะคะ
นี่
พิกัดตรงนี้นะครับ
อืมอืมดูดู
คลิปแลนด์ครับ
ค่ะ
ตรงนี้ครับพิกัด
อืมดูเลยค่ะ
ก็แจ้งไว้แล้วว่าทุเรียน
ตรงนี้ครับ
ทุเรียนสุกหล่นนิ่มอยู่แล้ว
หล่นนะคะ ดูนะคะ
เข้าใจครับน้องทุกอย่างมันไม่สามารถเห็นข้างใน
กรณีดำปลาร้ากรณีดำลูกค้ากรณีดำปลาร้าเรา
ต้องรอย
เรารับเคลมกรณีดำปลาร้าเปรี้ยวเรารับเคลมแต่อันนี้ทุเรียนสุกนิ่มลูกค้าเข้าใจอยู่เลยอืมไม่เป็นไรพี่จะเล่นโซเชียลเราไม่เป็นไร
จ้า ได้ก็ไป ได้ไป อืมได้น้อง
การประจานเราเราอยู่แล้วกฎหมายยังไงเราเอาไม่ซีเรียสจากตรงนั้น
โอเคน้องงั้นเพื่อความสบายใจเรารับเงินคืนแล้วเนาะ
ค่ะ ค่ะรับเงินคืนแล้วนะคะเราให้เงินค่ะ
เรารับเงินคืนแล้วนะเพื่อความสบายใจนะครับโอเคเราก็สบายใจลูกอ่าแม่ค้าก็สบายใจ
อืม ค่ะแต่แต่วันหลังนะถ้าจะซื้อทุเรียนแห้งพี่ต้องไปซื้อทุเรียนตัดนะคะ
โอเค ไม่มีแล้ว อ่าครับวันหลังอ่ะคือไม่มีแล้วเข้าใจเข้าใจเราจะได้
อ่าพี่ต้องไปซื้อทุเรียนตัด อืมอืมอืม
อ่าเราจะได้เข้าใจตรงกัน